ผมขับรถผ่านโรงงานเคเดอร์เก่าตอนกลางดึกคืนนั้น ฝนตกหนักมาก มองอะไรแทบไม่เห็น แต่พอไฟหน้ารถสาดไป เห็นซากตึกที่เหมือนโดนเผาไหม้ ผมขนลุกซู่ ใครๆก็รู้เรื่องไฟไหม้ที่นั่นเมื่อปี สามหก ตายกันไปเกือบ สองร้อย ศพ ว่ากันว่าวิญญาณยังวนเวียนอยู่ ผมไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง ตอนที่รถดับกลางทาง ผมลงไปดูเครื่องยนต์ พลันได้ยินเสียง เสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนคนกำลังทรมาน มันดังมาจากซากโรงงานนั่นแหละ ผมรีบขึ้นรถ สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด แล้วผมก็เห็น เงาคน เป็นเงาดำๆหลายสิบเงา วิ่งพล่านอยู่ในซากตึก เหมือนคนกำลังหนีอะไรบางอย่าง ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา ช่วยด้วย ร้อน ผมสตาร์ทรถอีกครั้ง คราวนี้ติด ผมเหยียบคันเร่งมิด รีบขับออกไปจากตรงนั้น ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย โรงงานเคเดอร์ ไม่ใช่แค่โรงงานตุ๊กตา แต่มันคือนรกบนดิน